ชวนครับทุกคน
ครับผม
TOURING SUNDAY จ้า นะครับทุกคนเราได้เวลาปาร์ตี้แล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนมากันครบแล้วนะ
ผมเดินทางออกจากบ้าน โดยไม่รู้ว่าจุดหมายทริปนี้เป็นที่ไหนกันแน่ ผมเพียงแค่อยากค้นหาตัวตน เพื่อให้รู้ว่าตัวเองสุดท้ายแล้วจะชอบแบบไหน <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนเราไม่ใช่ไก่จีนนะ เอาใหม่เอาใหม่ เปลี่ยนเป็นแบบของเราก็แล้วกันนะ มันไม่ค่อยชินยังไงไม่รู้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทริปแคมปิ้งนะฮะ ถือว่าเป็นแคมปิ้งในหนาวแรกของปี 2566 เลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังที่อาจสามารถแคมป์นะครับ จังหวัดนครพนมเป็นสาขาที่ 1 นะครับทุกคน เพื่อไปเที่ยวไปแคมปิ้งกับทีมงาน TOURING SUNDAY ของพวกเรานะครับ ก็จะเป็นการแคมปิ้งในกลุ่ม TOURING SUNDAY ครั้งแรกของพวกเรานะครับก็ผมก็เดินทางจากมุกดาหารคนเดียวนะ คนที่เหลือเขาก็อยู่นครพนมกันนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับ ก็ออกเดินทางจากมุกดาหาร ผมก็คิดว่าผมจะไปถึงช่วงประมาณสักสี่โมงครึ่ง อากาศกำลังดีๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอไปกางเต็นท์กันนะครับ เดินทางมาถึงตัวอำเภอธาตุพนมนะครับ ก็เวลาประมาณสัก4โมงเย็นนะครับ ก็ใช้เวลาขับรถอยู่ประมาณเกือบๆชั่วโมงนะทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายออกทางบายพาสนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวธาตุพนมเนี่ย ก็มาสามารถมาสักการะนะครับ วัดพระธาตุพนมได้ แล้วก็ไปชื่นชมประตูโขงนะครับ มีองค์พญานาคหลายๆจุดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวพระธาตุพนมก็อย่าลืมแวะมาสักการะพระธาตุพนมนะครับ เดินทางมาถึงนครพนมก็ 5 โมงเย็นพอดิบพอดีนะครับ ตามเวลาที่ผมได้คำนวณไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ออกไปทางอำเภอท่าอุเทนนะเพื่อนๆ อาจสามารถแคมป์เนี่ยก็จะตั้งอยู่บริเวณปตท.ท่าควายนะครับ ถ้าเลยไปสักหน่อยก็เขาเรียกว่าบ้านอาจสามารถนะทุกคน ถ้า search ใน Google ก็จะเขียนว่าอาจสามารถแคมป์เลยนะครับ ก็จะเจอขึ้นใน map แล้วก็มาง่ายฮะ แถวนี้ก็มีร้านสะดวกซื้อร้านอาหารตอนเย็น แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ มาถึงบริเวณยูเทิร์นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าซอยที่มีหลักกิโลเมตรเลยตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นหลักกิโลเมตรของร้านค้าอะไรสักอย่างนะครับ ที่ทำไว้เราก็สังเกตง่ายๆเลยยูเทิร์นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปแม่น้ำโขงเลยนะครับ พอวิ่งตรงไปจนสุดทางนะครับ เพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อาจสามารถแคมป์เลย อาจสามารถแคมป์ก็จะอยู่ขวามือนะครับ ติดกับร้านอาหาร แถวนี้บอกได้เลยว่ามีร้านอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเป็นปลาเป็นนะฮะ แล้วก็ร้านอื่นๆที่ชื่อดังของนครพนมเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครก็สามารถมาเที่ยวมากินข้าวตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นได้นะครับ ร้านอาหารตรงนี้เยอะมาก มีเป็น10 10ร้านเลยนะครับ ระยะทางจุดนี้จากในเมืองห่างกันไม่ถึง 10 กิโลนะครับ ระยะทางประมาณสัก 5 กิโลเนี่ย เพื่อนๆสามารถพักในเมืองแล้วออกมาทานข้าวแถวๆนี้ริมน้ำโขงได้เลยนะครับ
นะครับทุกคนเราก็เดินทางมาถึงอาจสามารถแคมป์แล้วนะครับ โอ้โห มีคนมาต้อนรับถึงที่
ยินดีต้อนรับครับผมสู่อาสามารถแคมป์
ผมว่าร้อนแน่เลยวะวันนี้
ผมเอาพัดลมมาด้วยอยู่
อะไร
ครับผม
เนี่ย ก่อนจะออกจากบ้านรู้ไหมใส่เกงขาใส่เกงยีนนะ ทีนี้เป้าแตก เปลี่ยนใส่ชุดกาด
ร้อนมากเลย
รองเท้ามาซิปแตกวันนี้อาจารย์ เลยได้ใส่เข้าไป โอ
เจ้านี่เนาะ
้ สุดยอดดี ผมเคยมากินข้าวร้านนี้ด้วย มันมีหมกหม้ออร่อยร้านเนี้ย
ซื้อมากินก็ได้
เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากเลยครับ
เราโซนเราโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวลงไปดูลงทางนี้เลยได้ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปที่ลานแคมป์ของเรานะครับ อยู่ด้านล่าง ลงทางนี้ได้นะครับ อ๋อ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน ทำไรอ่ะ สวัสดีครับ โคตรร้อนเลยพี่ <laughs> แหมเลือกที่ก่อนเลยนะ ไม่เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ผมใหญ่ของผมใหญ่ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ทุกคนบรรยากาศดีมากนะครับ พี่ครับมีกับข้าวไหมครับ มีอาหารขายป่ะ
มีร้านข้างๆสั่งมากินได้
อ๋อโอเคครับ
มีปลาจุ่มพวกปลาจุ่มพวกปลาที่เขาเลี้ยง
อ๋อครับพี่ ผมต้องการข้าวผัดก่อนจานหนึ่ง
ก็สั่งได้นะเดี๋ยวสั่งให้
<laughs> ตอนนี้ผมหิวข้าว
<laughs>
ฮะ มีอะไรพี่
เดี๋ยวสักพักเอามาก็จะเก็บให้นะก็เก็บ
อ๋อครับพี่ไม่เป็นไรพี่
เจ้าของเขายังไม่มาเจ้าของเขาไปมุกดาหารยังไม่มา
อืมครับผม
เดี๋ยวเขาจะเก็บมา กลัวรำคาญ
ชอบครับ
คงต่อเธำให้ลืมเธอแม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมานขอบคุณครับผม และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก
นะครับทุกคนสมาชิกเรามาเพิ่มอีกแล้วนะครับ บ้านนี้เขาสายมามืดอยู่แล้วนะ <laughs> ลุยเลยนะฮะ
รับแทงไม่ลง ตัวนี้ใช่ปะ
รักคนไหนนะครับทุกคนเราได้เวลาปาร์ตี้แล้วนะครับตอนนี้ทุกคนมากันครบแล้วนะ นู่นเราจะมี2วงนะทุกคนวงข้างล่างด้วย แล้วก็วงนี้ มากับแก๊งเราไม่ต้องห่วงเรื่องของกินนะ มีเต็ม
คือกินจนพรุ่งนี้เช้า
<laughs> พรุ่งนี้เช้าก็ยังไม่หมด
ก็ ยังไม่หมด
เริ่มแล้วนะฮะทุกคน เย้
กินไม่กินกินใบก้อนด้วยนะครับเนี่ย
ชวนครับทุกคน ครับผม TOURING SUNDAY จ้า
เนี่ยทุกคนเช้าแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเช้านี้ เขาก็ออกมาหาปลากันตั้งแต่เช้านะทุกคน นี่ทุกคนดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อ้าวหยุดมานิ่งครับ บ้านนู้นยังไม่ตื่นเลย บ้านนู้นอะ ทุกคนนี่คือที่พักของเราในค่ำคืนนี้เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเช้านี้เราทำอาหารกินกัน
ทุกคนเช้านี้เรามีโจ๊กนะครับเอ้ยข้าวต้มหรือโจ๊กนะ ข้าวต้ม แล้วเราก็มีวันนี้มีไส้กรอกนะครับเป็นขนมปังไส้กรอกไข่กระทะด้วย ทำไข่กระทะให้กินหน่อยดิ
แป๊บนึงเก็บของก่อน
โอเคมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ วันนี้เรามีทริปที่จะเดินทางไปทำบุญนะครับ ก็ เป็นบ้านน้องอะไรนะน้องเซฟน้องเชฟน้องเชฟ แต่ทุกคนแต่บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยฝั่งนู้นเป็นภูเขานะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูทริปลาวของผมจบก็ EP สุดท้ายก็จะเป็นบรรยากาศภูเขาฝั่งนู้นนะที่ผมไปมานะครับ อันนี้เชฟครีมจะทำอะไรให้ทานฮะ
จะทำอันนี้ค่ะ ขนมปังแซนด์วิช
อันไหนคือล้างแล้ว
ล้างแล้วอยู่นี่
อ่ะ
ใช่จะเอาอันนี้
เดี๋ยวเราจะมีขนมปังฝรั่งเศส สัญชาติไหนครับรอบนี้
สัญชาติไหนดี ลาวเนี่ยแหละค่ะใกล้ๆ
สัญชาติลาว โอ้แต่ใช้ไส้กรอกของอะไรนะ
มันชื่ออะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษ
บูเชอร์
ใช่ มันเลิศมากเลยนะคะไส้กรอกอันนี้
ลมควันได้ไหมนะ
เนาะได้แหละมันเป็นหนังอันนั้นอยู่ เอาเลยนะคะ น้ำ
<laughs>